ยุเข้าแล้วพี่น้อง
โอ้ ลมอะไรทำไมพัดแรงแท้ทุกคน
โอ้พี่น้องลมมาแล้ว
โอ้แดดก็เปรี้ยง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
โอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วพี่น้องโอ้โอ้ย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 โอ้
โอ้โอ้เต็นท์ปิว
โอ้ยเดี๋ยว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 มีอะไรพังมีอะไรพัง
เต็นท์เหลืองหายไปไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นเสือเสือ
ฮะ
เสือดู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 
เต็นท์เหลืองเต็นท์เหลืองยังอยู่ไหม
เดี๋ยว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 โอ้โหลอยลอยลอยลมลอย
โอ้ทำไมลมมันพัดแรงจัง
โอ้พี่น้องไม่ไหวแล้วอย่างนี้
ไปแล้ว มาวูบหนึ่ง
นะเอาลมหายแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเสือนู่นนู่น
อะไร
ของยายฮันนี่กลิ้งเลย ไปเร็ว
แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดยาฮันนี่
ไปเร็วโอ้โห
โอ
กระจายเลยครั้บพี่น้อง
เกิดอะไรขึ้นนะฮะอยู่ๆลมก็พัดแรงขึ้นมานะฮะ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นลมพัดแรงขนาดนี้พี่น้อง
โอ
เนี่ยป้ลิวกระจายเลย อืม
มันลงมาวูบเดียวด้วยเนาะ เออ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเสือนะโอ้
โอ้
พายุพายุ พายุพัดของ
ล้มถล้มล้มไปแล้วเหรอ
โอ้พายุพัดของกระจายอะไรเมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลย
อื้อหื อ
เราไม่เคยเห็นลมมันพัด
มาได้ช็อตเลย
โอ้นี่ใบอะไรสวยจัง
ขนาดนี้มาก่อนเลย เออ
โอ้ทุกคนดูนะฮะ
นะฮะ FC
สวยมากเลย
นะถึงก็ต้องวิ่งกระจายเลย
ได้อะไรมา
เอ้า ป้าเจ้าของร้าน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อู้ลมมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ดูกังหัน ดูกังหัน
โอ้ดูกันหาง FC
โอ้ ตลกมากเลยดูกังหัน ดูกังหันหมุนนะฮะ นกหนีแล้ว นกหนีแล้ว
ลมแรงนะคะ ตอนนี้นะคะ
โอ
พายุ
้
เข้าแล้วครับพี่น้องพายุกำลังจะเข้าแล้ว นี่นะคะลมแรงมากลมแรงมากพายุกำลังจะเข้าครับพี่น้อง
ลมแรงมาก
เออ นะฮะ แปลกดีนะครับ
เราหันมาร้านแม่ครับ
อ่ะ ไปดูร้านป้าคำใสต่อนะฮะทุกคน
มากเลยอู้ดูเจ้าของร้าน FC เขาเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ทำอะไรครับ
ลูกไม่ขึ้นบอก
ไม่ใช่ ก็อยากให้เสือไลฟ์สดแต่เสือบอกว่า หาเบอร์มาติด
โอ
อ่า
แล้วทีนี้เบอร์มันหายไม่รู้หนูคาบไปไหน
้
เบอร์หายด้วยเหรอ
เบอร์หายได้ เพราะว่าป้าคำใสใส่ถุงแล้วถุงมันขาดและอยู่กระจะกระจายเลย
เออ
กระจัดกระจาย
เออ
ก็เลยอ่า
โอ
โอ้ก็เลยเอาเบอร์มา
้
เออ
เรียง
ย
เออ
ใหม่
แล้วก็เบอร์อะไรนี่
เออ
เบอร์หกหรือเบอร์เก้า
เบอร์หก
เบอร์หก
หก
เบอร์หก
เบอร์หก
อ่ะนะแม่ค้า
อันนี้ล่ะเบอร์อะไร
เบอร์เก้า เบอร์เก้าขีดล่างอืม
เบอร์เก้า
อืม
เบอร์เก้า
อ่าอ่าดูซิได้กี่เบอร์แล้วเรียงให้ดูหน่อยเรียงให้
อันนี้เบอร์ห้ากับเบอร์หก
อ่าเรียงเรียงให้
ดูหน่อย
เบอร์หกแล้ว
ดูหน่อยจะได้ติดเบอร์ถูก
อ๋อหกแล้ว
อ่าเบอร์
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
เออ
เจ็ด
เออ
เบอร์
เบอร์
แปด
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 เออ
เบอร์เก้า
เบอร์เก้าเบอร์
เออ
เบอร์สิบได้
สิบ
โอเคแล้วได้สิบเบอร์
สิบแล้วนะคะเนี่ย
ได้สิบ
เออ
แค่นั้นก็พอแล้ว
เบอร์
แค่นั้นก็พอแล้ว
เนี่ย
แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
เบอร์
เหรอ
เบอร์
อันนี้มันมีอยู่
เออ
ช่างมันนะนั่นน่ะ
อ่า อ่าสามสิบกองนะคะหนึ่งถึงนั้นแต่
อืม
ว่ารู้สึกว่ามัน
ไม่เป็นไรเอาแค่สามสิบเอาแค่สิบเบอร์นี่แหละ
กองเดียวนั่นแหละเอาแค่กองเดียวนั่นแหละ
เออสิบเบอร์
อย่าเอาเยอะเดี๋ยวหลง
เดี๋ยว FC สับสน
อ่ อ้าวเวลา FC FC จะซื้อ
จะให้ขายอะไรจะ
มา
ล่ะจะซื้อแบบไหนหรือ
ก็ซื้อนั่นไง
ขาย
มีอะไรนำเสนอ
กล่อง
ลุกขึ้น มีอะไรนำเสนอก่อนมา
ก็เอาเบอร์นั้นน่ะมา
มา
ว่าอยากขายอยากขาย
โชว์เบอร์หนึ่ง
อยากขายอ่ะ
นะคะ
อยากขายมา
อ้าวอยากขาย
เสนอ FC
อ่าอยากนำเสนอนี้มันยังไม่ได้ขายมันค้างมัน
อ่ะเอาอะไรมาโชว์
ปวดตานี่แหละนี่
เอามีอะไรจะโละ
ตัวนี้แหละ
อ่ะเบอร์หนึ่งติดแล้วนะคะ
ติดเบอร์ ติดเบอร์ติด
ไป
เป็นอะไร
เบอร์
ไปไป
เนาะ
ช้าช้าๆหน่อยช้าช้าๆหน่อย โอ้ยหนีบตรงนี้ดีกว่า อ้าวเบอร์หนึ่งนะคะ
เบอร์หนึ่ง
โอ
อยากขายอยาก
ผ้าถุง
้
ขายเบอร์หนึ่งนะคะ
ผ้าถุงสีอิฐดิ้นทอง
อ่า
จ้าแล้วก็อ่า
เออ
ใส่ซับให้เรียบร้อย
อืม
อ่า
จะแถมตะขอด้วยนะคะ ทอมือนะคะ
โอ้โ
อื
ทอมือนะค
ม
ห สวยสวย
ะสีสีส้มนะคะ สีอิฐหรือสีส้ม
สีอิฐสีอิฐ
อืม
สีอิฐสีอิฐนะคะ 400 พร้อมส่งนะคะ
อืม
สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเบอร์หนึ่ง
400 พร้อมส่งเบอร์หนึ่งนะคะ
สี่ร้อยวะ
เบอร์หนึ่งนะคะ
อ่า เบอร์หนึ่ง
ดูให้มันจะจะเลยนะคะเนี่ยนะคะ
จ้ะอ่าอ่าเบอร์สองมา
โอเค
อ้าว
เบอร์หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปเบอร์สองอันเร็วๆ
เออ
อ่าเบอร์
หน่อยสิครับ
อ่าโอ้
สองโอ้ยจะล้มแล้ว
ย
เบอร์สองอันนี้
เอ้า
เบอร์
เบอร์
เอา
สอง
สอง
เอาเอาติดติดอ่าเบอร์สามก็ใคร
เบอร์สองมา
เบอร์สองเป็นสีม่วง
จะติด
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เออ
อ่าสี่ร้อยพร้อมส่งค่ะ
สี่ร้อยเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือเป็นราคา
อ่า
ทอมือ
พร้อมส่งนะฮะ
เออ พร้อมส่ง
จ้ะ
เบอร์สองสีม่วงนะครับผมม่วงดำทองนะฮะ
เออ ติดผิดด้านแล้วเบอร์สามแล้วนะ
ฮะ เบอร์สองต่อไปเบอร์
เอาเบอร์
อ่าเบอร์สอง
สาม
สองอ้าวเบอร์สามอ้าวทันใจ
อ่ะ เบอร์สามผิดด้านแล้ว
อ้าวทันใจ เบอร์สามมีสามแค่นั้น มีสามเอาติดแบบไหน
แม่ขาติดกับหัว
โอ้โหย
โอ้ย แม่ขาสวเนี่ย
เฮ้ย เอออ่ะ
เบอร์สามสีเปลือกมังคุดดิ้นทองนะฮะ
เบอร์สามเบอร์สามสี ว้าว เอาสวยสวยสวย
จ้าจ้า
อ่าเบอร์สามเด้อ
นะฮะเบอร์สามนะฮะอ่ะเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่อ่ะขอเร็วๆหน่อยแม่ค้า
อ่า FC อ่าถ้าใดต้องการสนใจก็อย่าลืมนะเอาตามเบอร์เลย
โอ้ยหัวใจจะวายแล้วนะ
อ่าเบอร์สี่เบอร์สี่มา
เบอร์สี่อันนี้เป็นอะไรอ่ะทำไมไม่เหมือนกับเพื่อนอ่ะ
เออ อ่าผ้ามัดหมีผ้ามัดหมี
อ่าเบอร์สี่ไม่หันมา
อ๋อ เป็นผ้ามัดหมี่ทุกคนอ่ะเดี๋ยว
เออ โอ้มัดมี
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยมากสวยมาก
อ้าวนะถือถือไปก่อนนะถือไปก่อน
อืมอืมอ่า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 เบอร์สี่
อ่าเดี๋ยวจะกางให้ดูนะฮะ
เออ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า อ่า ราคาเขาขายแปดร้อยอันนี้ขายหกร้อยพร้อมส่ง
นี่นะฮะ
หกร้อยเพราะหกร้อยบาทพร้อมส่ง
นะที่หกร้อยนะครับ เพราะว่าเป็นผ้ามัดหมี่นะครับทุกคน
เออ
ผ้ามัดหมี
นะฮะเบอร์สี่สวยมากนะฮะ
เออสวยสวย
ข้างในข้างนอกเหมือนกัน
สีดำชมพูนะทุกคนนะฮะอันนี้เป็นผ้าทอมือนะฮะ
อ่า อ่า เบอร์สี่ผ่านไปฮะ
อ่ะต่อ
อ่าเบอร์สี่
เราขายของ
ไปเบอร์ห้ามาเลยครับเร็วๆครับ
เราเข้าขายของอย่างรวดเร็วฮะ
ห้าโอ้โห
จ้ะ
โอ้โห
เบอร์
มัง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 
เบอร์ห้า
ห้า
มัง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 
เบอร์ห้า
อ่ามัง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 
เบอร์ห้านี้ติดแบบไหน
เออ แบบนั้นแหละถูกแล้ว
งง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 
เบอร์ห้าไหนเบอร์
เออ
อ้าว
ห้า
อ่า เบอร์ห้ามา
งง
เบอร์ห้ามา
อ้าวเบอร์ห้าผ้ามัดหมีนะคะ
เบอร์ห้าอันนี้ก็มัดมีอีกเหมือนกันนะ
น
เออมัดมี
ฮะทุกคน
ี่ค่ะสองผืนนะคะ
เหมือนกัน
เป็น
เนี่ย
โอ
สีน้ำตาล้เข้มแดงเลือดหมูนะฮะ
อ่า มามา
นะครับ เบอร์ห้านะใครชอบเบอร์ไหนนะ อันนี้ก็หกร้อยบาทรวมส่งแล้วนะครับผม้นะ
โอ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ
อ่ะเบอร์หกเบอร์หก
อ่า เบอร์หกมาเบอร์หก
เบอร์หกเบอร์หกติดเก้าโอ้
เออโอ้ยโอ้ย
จะไปแล้ว
เบอร์หกนะครับ
เบอร์หกมาแล้วนะคะ
เป็นมัดหมี่นะฮะน้ำตาล
เออ เออน้ำ
ทองแล้วก็แดงนะครับผมนี่นะฮะ
เออเออเออ
อืมอืม
อ่าเบอร์หกนะ
เบอร์หก
เบอร์
FC
อ่ะเบอร์เจ็ดเร็ว
เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์
อ่าเบอร์เจ็ดอ่ะ
เร็วเร็วเบอร์เจ็ด
เจ็ดโอ้
มามา
โอ้
เหมือนเหมือนจะไปไล่ควายอะไรประมาณนั้น
ยทันเวลาทันเวลาอ้าวเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดนะฮะ
ฮู้
อันนี้เป็นสีน้ำตาลขาวแดงนะครับผมนะฮะเบอร์เจ็ดนะฮะเบอร์เจ็ดอันนี้ก็หกร้อยรวมส่งนะครับผม
เออ อ่าน้ำตาลขาวแดงเอามา เออ อ่าล้อมส่งอ่าต้องเบอร์เบอร์แปดเบอร์แปด
เบอร์แปด เบอร์แปดเร็ว
เบอร์แปดเบอร์แปดเอาเอา
เอาเอา
ๆเบอร์แปดอู้สีนี้สวยมาก
เอา
อุ้ย
หมด
เลยทุกคน
สวยสวยสวย
แล้วนะคะ
นะเป็น
สวยมากสวยมาก
เป็นเหลืองขมิ้นนะทุกคน
เออ อ่ะมีแปดสีมีแปดด้วยกัน
นะเหลืองขมิ้นขาวแล้วก็น้ำตาลนะฮะเบอร์แปดนะฮะเบอร์เก้าครับเบอร์เก้าเร็วๆหน่อยนะ
อ่ะเบอร์เก้าอ่ะเบอร์เก้ามา
เบอร์เก้าเบอร์เก้าโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
เบอร์เก้าฮะ
เดี๋ยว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 อันนี้ทอเครื่องนะคะ แล้วก็อ่า
อุ้ยสวย อันนี้สวยมาก
โอ้สวย
นี่ค่ะ
โอ้
อันนี้นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยคือ
โห
อัดกาวให้เรียบร้อย
อัดกาวให้เรียบร้อยแถมตะขอให้
อัดกาวเรียบร้อย โอ้
350 พร้อมส่ง
โหสวยมาก
เบอร์เก้าสีฟ้านะฮะ
โอ้สวยมาก
เบอร์สิบเบอร์สิบนะคะ
สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะฮะ
กลัวไม่ทันนะคะ กลัวไม่ทัน
โอ้
โอ้
สวยมากเลยทุกคน
โอ
โหสีฟ้า
้
นะสีฟ้าทองนะฮะ
สีชมพู
อันเนี้ยนะฮะ
อ้าวติดผิดเบอ้
โอ
ร์
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ต่อไปเบอร์สิบครับผม
เบอร์สิบเบอร์สิบมาเบอร์สิบมา
อ่ะเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ โอ้ยอ้าว
เบอร์สิบนะครับผม
เอาเบอร์สิบมา
สีชมพู
อ่ะ
ทองแล้วก็โอ้สีขาวอ่อนๆอู้สวยมาก
อ่ะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบค่ะทอเครื่อง
พร้อมส่ง
พร้อมส่งนะฮะสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะทุกคนนะฮะสำหรับเบอร์สิบนะฮะ
สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง โอ้โหอย่ามีเลขสิบเอ็ดขึ้นมาอีกนะ
เอ่ออันนี้ไว้คลิปหน้าครับผมเพราะเบอร์หมดแล้วนะครับ
อย่าอย่า เบอร์หมดแล้วเบอร์หมดแล้วปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนอาทิตย์
อ่าไว้คลิปหน้านะฮะ
อ่าคลิปหน้าคลิปหน้า
หน้าอาทิตย์นี้ก่อน
อ่านะฮะก็
อ้าวโอ้
อย่า
นี่นะครับ
ยอย่าขายอย่าขาย
อ่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะขอ
สนใจอ่ะสนใจ
สนใจติดไหมเดี๋ยวก่อนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์
ขอบคุณนะคะ อ่า สนใจติดต่ออยู่ที่
เบอร์
0 9 6
อืม
เออ
5 0 3 6 3 4 1
ครับผม
ก็เข้า ID Line KS เลยนะคะ
KS
อืม
เอ
คือถ้าเป็น ID Line ก็
อ
ID Line เลขนี้ แล้ว
เออ
จ้า
ก็ตามด้วย
อ่ะ
KS นะฮะตามด้วย KS
นี่ค่ะ
ก็ขอบคุณมาก
นะตัวเล็กนะครับผมนะศูนย์
ๆนะคะ
KS
เก้าหกห้าศูนย์สามหกสามสี่หนึ่งนะทุกคน
นี่นะคะ โอเคค่ะมันแน่นอนฮะงานนี้
ของยายหน่อยยายแทงได้
โอ
FC สนใจทักมาได้เลยนะคะอ่ะ
้นะฮะ
ของยายไม่
ขอบคุณ FC ทุก
อ่านะครับราคานี้
ได้
ท่านมากค่ะช่วยกันสนับสนุนนะคะ
เป็นราคารวมส่งแล้วเนาะนะ FC นะฮะ
สามร้อยห้าสิบพร้อม
FC นะคะสวของเราจะได้มีรายได้นะฮะสำหรับที่นี้สัวัสดีค่ะ
อุดหนุนป้าคำใสได้นะคร บนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
นะคะ
เสื้อผ้าไป
สมอนอันน่ะพ่อฟื้นเห็นไหม
สวัสดีครับ